สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะเจอกันเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราจะทำการสอบปลายภาคภาคเรียนที่หนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันนี้ครูเจนก็จะมาแจ้งแนวข้อสอบของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเพื่อที่นักเรียนจะได้กลับไปอ่านหนังสือ แล้วก็ทบทวนบทเรียนนะคะสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ข้อสอบจะมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนน โดยจะแบ่งออกข้อสอบออกเป็น สอง ตอนนะคะ ก็คือปรนัยอ่าสิบห้า ข้อ สิบห้า คะแนน อัตนัย หนึ่ง ข้อ ห้า คะแนนนะคะ โดยหัวข้อที่ครูเจนจะออกข้อสอบนะลูก ครูเจนก็จะออกตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ถึงหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ก็หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็จะเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ไปดูให้ดีนะคะ มีอยู่ห้าทักษะนะลูก หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของวัฏจักรนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ครูเจนอาจจะยกตัวอย่างมา แล้วให้นักเรียนตอบว่ามันคือวัฏจักรชีวิตของสิ่งมีชีวิตชนิดไหน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยนะคะ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ ของสัตว์นะคะ อ่ะ มันจะมีทั้งของพืชและสัตว์นะลูก แล้วก็เรื่องที่คุณครูจะออกเยอะนะคะ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สาม ก็คือเรื่องของวัสดุนะลูก อ่ะ เรื่องของวัสดุนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงของวัตถุนะลูก ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ร้อนขึ้น การทำให้เย็นลงไปดูนะคะ แล้วก็จะเป็นการแยกชิ้นส่วน อ่ะ การแยกชิ้นส่วนของวัตถุนะคะ อ่ะ อันนี้คือแนวข้อสอบของครูเจนนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปอ่านนะคะ หนังสือและทบทวนสำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์เเล่มสีฟ้าขึ้นมานะคะ และเปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม นะคะสำหรับงานในวันนี้ก็คือจะเป็นแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ทั้งหมดในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ของเรานะคะ ซึ่งจะเป็นคะแนนเก็บของนักเรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องตั้งใจทำนะคะ วันนี้ภาระงานไม่เยอะสำหรับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็อย่าลืมทำงานส่งครูเจนนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบทหน้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ในส่วนของแนวข้อสอบเดี๋ยวครูเจนจะถ่ายลงในไลน์กลุ่มให้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ